สิ่งแรกที่คุณรู้สึกคือความหนักรอบร่างกาย ราวกับว่าคุณกำลังนอนอยู่ใต้ผ้าห่มที่นุ่มแต่มีน้ำหนักมาก มันรู้สึกดีและคุณขี้เกียจเกินกว่าที่จะทำอะไร โชคดีที่คุณมีกำลังมากพอที่จะเคลื่อนย้ายผ้าห่มผืนนี้ คุณลืมตาขึ้นและ มันแปลกๆแฮะ คุณถูกล้อมรอบด้วยแสงสีฟ้า คุณต้องการที่จะขยี้ตาและพบว่าตัวเองมีหนวดแทนที่จะเป็นมือ เรามาข้ามส่วนที่คุณหวาดกลัว แล้วไม่อยากเชื่อว่าตัวเองจะกลายเป็นคราเคนไปเลยแล้วกัน หลังจากไม่กี่วันที่คุณรู้สึกกลัว ตื่นตระหนก รู้สึกว้าวุ่นและบ้าคลั่ง ในที่สุดคุณก็สงบลง ตอนนี้ มาดูกันว่าการเป็นสัตว์ทะเลที่น่ากลัวที่สุดจะเป็นอย่างไร เอาล่ะ ผ้าห่มหนาๆ นั่นคือแรงดันน้ำ มันใหญ่มากและอยู่ในระดับความลึกที่คุณซ่อนตัวอยู่ได้ มีเพียงสิ่งมีชีวิตจำนวนน้อยที่สามารถทนต่อมันได้ หากเอารถลงไปที่นั่น มันจะถูกบีบอัดภายใต้น้ำหนักที่หนักอึ้งของน้ำ แต่คุณคือคราเคน คุณมีพลังมากกว่ารถใดๆ ร่างกายของคุณจะไม่ถูกบีบอัดในสภาพเช่นนี้ ผิวยืดหยุ่นหนาๆของคุณสามารถทนต่อแรงกด และกล้ามเนื้อที่แข็งแรงจะช่วยคุณเคลื่อนไหวได้อย่างอิสระที่นี่ และตรงนี้คือที่ที่สิ่งต่างๆเรืองแสงสีฟ้า คุณอยู่ลึกจนแสงแดดแทบจะไม่ทะลุผ่านมาที่นี่ มันยากที่จะบอกรายละเอียดต่างๆเพราะแรงดันน้ำ แต่โชคดีที่คุณมีตาโตที่เหมือนกับเลนส์ของกล้องโทรทัศน์ซึ่งจับแสงที่มาจากพื้นผิว คนธรรมดาจะมองไม่เห็นอะไรนอกจากความมืดที่ความลึกนี้ แต่คุณมีบางอย่างที่เหมือนกับอุปกรณ์ที่มองเห็นได้ในตอนกลางคืนในดวงตาของคุณ ดังนั้นคุณจึงเห็นแสงสีน้ำเงินนี้ มันแทบจะไม่มีอะไรเลยที่ความลึกนี้ มันเป็นเพียงความว่างเปล่าที่ไม่มีที่สิ้นสุด คุณสามารถเห็นปลาสองสามตัวและซากเรืออับปางหลายลำ สัตว์ทะเลที่คุณพบที่นี่ค่อนข้างแปลก พวกมันคือปลาตกเบ็ดและปลาหมึกใสทุกประเภท พอมาคิดคิดดูแล้ว หมึกยักษ์เป็นเพื่อนประเภทเดียวของคุณที่นี่ และคุณเป็นเหมือนราชาสำหรับพวกมัน โดยทั่วไปแล้ว การอาศัยอยู่ใกล้พื้นมหาสมุทรนั้นค่อนข้างน่าเบื่อ คุณนอนแล้วก็กิน เท่านั้นเลย มันจะดีกว่ามากถ้าคุณขึ้นไปสูงกว่านี้เพื่อจะได้กินขนมมากขึ้น คุณว่ายขึ้นไปและน้ำรอบตัวคุณก็สว่างขึ้น แสงแดดมาถึงที่นี่มากขึ้นเรื่อยๆ และในที่สุดคุณก็ได้พบกับชาวมหาสมุทรอื่นๆ เต่า ฉลาม แมงกะพรุน หมึก และกระเบนพุ่งหนีออกไปทันทีที่พวกมันสังเกตเห็นคุณ ทั้งหมดยกเว้นแมงกะพรุน พวกมันไม่แคร์ คุณมองหาที่ที่มีอาหารและสังเกตเห็นฝูงปลา เยี่ยม นี่แหละอาหารกลางวันของคุณ หลังจากที่คุณกินเสร็จแล้ว คุณก็อยู่ที่นั่น ทำให้ปลาและโลมากลัวเพื่อความสนุก คุณชอบการที่คุณสามารถควบคุมหนวดของคุณได้ คุณมีสิบหนวด มันยากที่จะบรรยายถึงสิ่งที่คุณรู้สึกออกมาเป็นคำพูด แต่ลองนึกภาพว่านิ้วมือของคุณใหญ่และโตเหมือนไม้แทงสนุกซี่ มันสุดยอดมาก คุณสามารถยืดหนวดของคุณให้ยาวเท่ากับเครื่องบินโบอิ้งได้ นอกจากนี้พวกมันยังมีปุ่มดูดอยู่ด้วย คุณสามารถหยิบจับได้แน่น จนไม่มีสิ่งมีชีวิตใดหลุดจากคุณ เป็นเพราะหนวดที่ทำให้คุณว่ายน้ำได้เร็วขึ้น ขั้นแรกคุณขยับพวกมันไปในทิศทางที่ต่างกัน จากนั้นดันเข้าหากัน แล้วขับเคลื่อนตัวเองไปข้างหน้า กระแสน้ำแรงที่คุณสร้างขึ้นจะดันปลาทั้งหมดออกไป คุณสังเกตเห็นวาฬสีน้ำเงิน ซึ่งเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่ใหญ่ที่สุดในโลก แต่เมื่อมาอยู่ข้างๆคุณ มันดูเหมือนลูกสุนัขเลย ดังนั้นคุณว่ายน้ำ กิน ทำให้ปลาและสัตว์ทะเลอื่นๆตกใจกลัว และแค่นั้นแหละ ชีวิตของคุณค่อนข้างน่าเบื่อ และจะต้องอยู่แบบนี้ไปอีกนานแค่ไหนกัน ร้อยปี พันปี คุณต้องการความสนุกสนาน ดังนั้นคุณจึงว่ายน้ำขึ้นไปบนผิวน้ำ และเกือบจะตาบอดเพราะแสงแดดจ้า คุณพยายามทำความคุ้นชินกับมัน น้ำเงียบสงบ ไม่มีลม คุณมองไปรอบๆ และสังเกตเห็นจุดเล็กๆข้างหน้า ว้าว มันคือเรือประมงขนาดใหญ่ที่มีใบเรือ ในที่สุดคุณก็จะได้สนุกแล้ว คุณรอที่จะได้เห็นผู้คนพูดคุยเกี่ยวกับตัวคุณไม่ไหวแล้ว คุณจึงว่ายน้ำมุ่งหน้าไปอย่างมีความสุข แต่ถ้ามีคนดูคุณอยู่ คุณอาจจะดูน่ากลัวมาก คุณติดอยู่ในอวนจับปลา มันบาง ดังนั้น คุณจึงฉีกมันออกเป็นชิ้นๆ และลอยขึ้นสู่ผิวน้ำได้ง่ายๆ ผู้คนบนดาดฟ้าเรือรู้สึกหวาดกลัว พวกเขากรีดร้องและกระเจิงไปในทิศทางที่ต่างกัน เฮ้ยพวก จะไปไหนกันน่ะ ฉันแค่อยากเล่นกับพวกนายเอง พวกเขาดูตัวเล็กมาก ชาวประมงปาฉมวกและขวานใส่คุณ แต่คุณไม่รู้สึกเจ็บปวดใดๆ คุณพาดหนวดหนึ่งหนวดไว้บนดาดฟ้าเรือและทำให้มันหักโดยไม่ตั้งใจ เรือทั้งลำเปราะบางเหมือนกล่องไม้ขีด โอเค อย่าไปแตะต้องมันดีกว่า คุณหมุนตัวและดันทำเรือคว่ำโดยบังเอิญ ทุกคนที่อยู่บนเรือตอนนี้ตกน้ำไปหมดแล้ว โชคดีที่คุณมีหนวดเพียงพอที่จะช่วยชีวิตของพวกเขาทั้งหมด คุณจับชาวประมงทุกคนไว้ และเห็นความกลัวในสายตาของพวกเขา บางคนถึงกับเป็นลมไปเลย คุณนำเรือกลับขึ้นมาที่ผิวน้ำและช่วยผู้คนกลับไปที่ดาดฟ้าเรือ จากนั้นคุณผลักเรือออกไปแล้วว่ายน้ำไปทางบก แต่คุณตัดสินใจที่จะไม่แสดงตัวต่อผู้คนบนชายฝั่ง ลูกเรือที่คุณช่วยชีวิตไว้จะบอกทุกคนว่า พวกเขารอดชีวิตจากการพบสัตว์ประหลาดยักษ์ ทุกคนจะพูดว่าคุณน่ากลัวมากแค่ไหน แต่จะไม่มีใครพูดถึงว่าคุณช่วยชีวิตพวกเขาไว้ด้วย ไม่ยุติธรรมเลย คุณกลับสู่ห่วงลึกของมหาสมุทรและผล็อยหลับไป แต่แล้วก็มีเสียงแปลกๆปลุกให้คุณตื่น มันเหมือนน้ำหยดจากก๊อกลงอ่าง คุณลืมตาและเห็นแสงวูบวาบรอบๆตัว โห น่าสนใจจังเลย คุณว่ายน้ำและตระหนักได้ว่า พายุฝนฟ้าคะนองปลุกคุณให้ตื่น มันดูค่อนข้างรุนแรง ท้องฟ้าเป็นสีดำและคลื่นก็ใหญ่มาก คุณสังเกตเห็นเรือลำใหญ่แล่นอยู่ท่ามกลางความโกลาหลนี้ เรือลำนี้แตกต่างจากที่คุณเคยเห็นมาก่อน มันทำจากเหล็กและไม่มีใบเรือเพราะเป็นเรือสินค้าที่ทันสมัย ดูเหมือนว่าคุณจะหลับไปสองสามร้อยปีแล้ว ผู้คนบนเรือสังเกตเห็นคุณและจุดไฟสัญญาณ แสงสีแดงสว่างทำให้คุณมองไม่เห็น คุณกางหนวดออกและผลักเรือโดยไม่ได้ตั้งใจ มันหนักและไม่คว่ำ ดูเหมือนว่าเทคโนโลยีกำลังพัฒนาในขณะที่คุณนอนหลับ พายุกำลังแรงขึ้น เรือกำลังโคลงเคลง คุณพยายามจับมันด้วยหนวดของคุณ แต่มันทำให้คนบนเรือกลัว พวกเขากรีดร้องและคุณเข้าใจปฏิกิริยาของพวกเขา สัตว์ประหลาดขนาดมหึมาขึ้นมาจากทะเลลึกที่มืดมิด และคว้าเรือของพวกเขาไว้ นี่ไม่ใช่เรื่องน่าปิติที่เห็นพวกเขากลัวคุณ คุณจึงตัดสินใจว่ายน้ำออกไปด้วยความขุ่นเคือง คุณกำลังซ่อนตัวอยู่ใกล้กับพื้นมหาสมุทร กลับกลายเป็นว่ามันไม่ใช่เรื่องสนุกที่เป็นคราเคน คุณสามารถไปเที่ยวเล่นกับปลาได้เท่านั้น แต่พวกมันพูดไม่ได้ ผู้คนต่างกลัวคุณ และคุณไม่ต้องการให้พวกเขาอึดอัด คุณรู้สึกโดดเดี่ยวบนโลกใบนี้ กินข้าวเที่ยงและกลับไปนอน
เฮ้ย คุณคราเคน คุณได้ยินผมไหม
มีเสียงหนึ่งพูด คุณตื่นขึ้นและตัวสั่นกลัว เสียงใครน่ะ เรื่องของ Flying Dutchman เป็นจริงงั้นหรอ คุณเพิ่งได้ยินเสียงผีพูดกับคุณใช่ไหม
ผมเข้าใจว่าคุณกำลังสับสนคุณคราเคน ดังนั้นว่ายน้ำขึ้นมาบนผิวน้ำเลย แล้วคุณจะได้คำตอบ
ไม่กี่นาทีต่อมา คุณออกมาจากน้ำและเห็นเรือบินขนาดใหญ่ มันลอยอยู่เหนือน้ำ และที่วิเศษที่สุดคือ คนบนนั้นไม่กลัวคุณ พวกเขามองคุณด้วยความสนใจและแม้กระทั่งเห็นอกเห็นใจ คุณสังเกตเห็นชายคนหนึ่งสวมหมวกนิรภัยแปลกๆ
สวัสดี ผมคือคนที่กำลังคุยกับคุณอยู่ ต้องขอบคุณอุปกรณ์ส่งกระแสจิตนี่ คุณสามารถคิดอะไรก็ได้ และผมจะได้ยินสิ่งที่คุณคิด
นี่คือศตวรรษที่ ยี่สิบสี่ ผู้คนได้คิดค้นเทคโนโลยีสำหรับการสื่อสารกับสัตว์และปลา พวกเขาพบว่าสิ่งมีชีวิตเกือบทั้งหมดไม่มีความคิด และดำเนินชีวิตตามสัญชาตญาณของพวกมัน แต่แล้วผู้คนตรวจพบการทำงานของสมองบางส่วนที่มาจากส่วนลึกของมหาสมุทร พวกเขาค้นพบคุณ ดูเหมือนว่าคุณจะเป็นหนึ่งในสิ่งมีชีวิตที่ฉลาดที่สุดในโลก และผู้คนสนใจที่จะสื่อสารกับคุณเป็นอย่างมาก ในที่สุดศตวรรษแห่งความเหงาของคุณก็จบลงสักที